แก่งข้างหน้าแก่งขอนนะครับแก่งขอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก่งขอนแก่งขอน
ขอนแก่น
ขอนแก่น
แก่นขอนหรือขอนแก่น
แก่นขอนขอนแก่น รอรอดูลายใช่ป่ะ
โอ้โอ้ลำหน้าน่ะโอ้
คนเยอะแล้วอู้อ่ะโอ้โห
ลำหน้าน่ะโอ้
พี่อู้พี่ไม่พายเรือมาหันไปทางพี่ ผมถ่ายอยู่หรือเปล่าพี่หนึ่ง ถ่ายอยู่กระพริบกระพริบแปลว่าถ่ายใช่ไหมครับ มันกระพริบกระพริบนี่ก็คือถ่ายครับ ข้างหลังมันคือจอ แปลว่ามันถ่ายนะ
ถ้าถ้าจอมันเป็นจอมันแคบ ตัดส่วนบน
โทษครับ ใช่ใช่ใช่กำลังถ่ายอยู่เลย ข้างหน้าแก่นขอนนะครับแก่นขอน ขอนแก่น
ของแกงครับของแกงี
น่
แกงของ
โอ้เปียกเปียกกล้องเปียกโอ้โอ้ฟ้าขึ้นฟ้าขึ้น เอาเรือเรือเรือเข้าหินครับเรือเข้าหินแป๊บนึงครับ
หันมาดิ
อ่ะ
มันมีหินแล้ว
ดูคนถ่าย
ระวังระวังไม้ระวัง
ถ่ายกล้องก็ อ๋อ อ๋อ โอ้อย่างนี้นี่เองอ๋อ เราไปเกาะเขาไว้ อ๋อ
แกงขอน
ขอนแก่นขอนแก่น
ของแกงของแกง ของแกง
อ่ะ โอ้ โอ้พายเร็วเล็กเล็ก
เออ
โอ้
เออ
โอ้ โอ้ไปเลย โอ้ โอ้ โอ้
ไป
อ้า
ไป
อ้า โอ้ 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 ไม่เข้าดีครับ ทำไมเราเข้าเข้าดีหรอ มาไหมครับ ให้ไปลงไหมครับ ระวังครับ อ๋อ เอาขึ้นเลยครับ หนึ่งสองเออ หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ขึ้นได้ไหมครับ
ได้ เหยียบมันหน้านะครับ เหยียบ
เปิดครับพายครับพายครับ ขึ้นเลยครับ ขยมขยมก็ออกครับ โอ้ ออกไหม
ไป
ออกกันมันจะไปติดนู่นอ่ะดิ
ไปไปออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ระวังข้างหน้าระวังไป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 
พายโอ้พาย
พายครับพายพายครับพาย
โอ้ไป ไปโอ้
โอ้โห
ไปไป
รู้แล้วรู้แล้ว
ไปไป
โอ้ กว่าจะหลุด
โอ้ยิงเรามองไม่มัน
เรามันสุดแล้ว
จับปืนเขาไม่ติด หรือว่า อาจจะไม่ตกเรื่องนี้เดินเดินแซว โอ้